ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทดลองนะครับ นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยครับที่เขามาเบิ่งช่องน้อยๆช่องนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ผู้ใดที่เขามาเบิ่งใหม่ๆก็บ่ทันได้กดติดตามก็ ไอ้กดติดตามให้แหน่เด้อครับก็ผู้ใดที่กดติดตามก็ขอบคุณหลายๆนะครับ อ่ะครับคลิปนี้สิมาเว้าถึง ไอ้ ปลูกมัน ประมาณ เดือนมิถุนาเนาะประมาณช่วงประมาณ ไอ้วันที่ยี่สิบนี่ครับไอ้ต้นนี้ผมปลูกไปประมาณวันที่มันเลยกลางเดือนไปเนาะเอาตีไปกลางเดือนแล้วกันนะครับ กะประมาณกลางเดือนไอ้มิถุนาเนาะ ไอ้มันบางนี้ก็ผ่านมาประมาณยี่สิบมื้อแล้วครับ กะประมาณยี่สิบมื้อแล้วก็มาเบิ่งกันครับว่า ปลูกมันเดือนมิถุนาได้บ่ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งต้นมันครับว่ามันเป็นจังไดอ่ามาเบิ่งครับ อันนี้ครับตัวนี้ เป็น ต้นมันที่ผมเอามาปลูกช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนาเนาะ กลางเดือนเดือนมิถุนา ก็บางคนเพิ่นก็ถามมาเนาะหลายหลายคอมเมนต์อยู่นะครับแต่ว่าผมก็ บ่ค่อยได้ ไอ้มีเวลาเฮ็ดคลิปตอบจักเทื่อเพราะผมบ่เคยปลูกมันช่วงนี้จักเทื่อเนาะมีปีแรกนะครับผมผมลองปลูกเบิ่งนะครับ มีแมวโผล่มาอีกแล้วครับ อ่ะนี่ครับก็เอาเอาเอา หักหมดแล้ว ก็ ผมทดลองเบิ่งเป็นครั้งแรกเลยเนาะสุดเทื่อผมสิปลูกช่วงประมาณ พฤษภาเนาะประมาณพฤษภานะครับพฤษภาไอ้ช่วง ต้นเดือนพฤษภาหรือบ่ซั่นก็ปลายเมษานะครับส่วนใหญ่ผมสิปลูกอยู่ช่วงนั้นนะครับ ก็มาปีนี้ปีแรก ที่ผมเอาไว้ด้นแห้งจนมาฮอดเดือนมิถุนายนนะครับ ประมาณวันที่ยี่สิบเนาะผมปลูกประมาณวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับ กับผลที่ออกมามันก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ผมบ่ทัน ให้คำตอบบ่ทันได้เนาะว่ามันงามหรือบ่แต่ว่าตามที่ผม เบิ่งนี่ว่ามันงามเนาะ แต่ว่าสำหรับไอ้ ทุกคนว่าจังไดครับว่ามันงามบ่นี่ กะตัวนี้บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้รองพื้นหยังจังซี่เนาะไอ้ผมสิ ไอ้สีทางใบเอานะครับสีทางใบแล้วก็มาใส่เทิงๆใส่ใส่ปุ๋ยตอนฝนมานะ นะครับ อ่านี่ครับก็ตัวนี้เป็นต้นมันเดี๋ยวสิให้เบิ่งหลายๆต้น นี่ครับคล้ายๆกัน เออ ก็เป็นมันแปดหนึ่งเด้อครับ มันเป็นมันพันแปดหนึ่งนะครับนี่ พันแปดหนึ่ง อายุประมาณยี่สิบมื้อแล้วเนาะประมาณยี่สิบมื้อนะครับ ปลูกกลางเดือนมิถุนายนนะครับ อ่านี่มีคอมเมนต์ไอ้ถามมาว่าผู้ลางคนเพิ่นว่า เดือนมิถุนาปลูกมันได้บ่เพิ่นว่า กะผม ก็มันก็ได้อยู่นะครับนี่ตามตามที่ผมแนมเบิ่งมันก็ได้อยู่ นี่คันซ้ำนี่เฮาปุ๋ยมาใส่เอาหุ่นดีๆเนาะโศกหญ้าดีๆมันก็ไปอยู่นะครับนี่ นี่มันก็น่าจะไปดีอยู่นะครับ น่าจะไปได้สวย นะครับ ก็เอาเป็นว่าปลูกได้แล้วกันเนาะเอาสรุปเอาสรุปเป็นว่าปลูกได้นะครับ นี่ผมจะเอาแบบว่าให้เบิ่งเอาเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนี่มันเป็นจังซี่ครับ มันปลูกกลางเดือนมิถุนายนนะครับบ่แม่นกลางเดือนล่ะ ไอ้มันยี่วันที่ยี่สิบเนาะมันสิมอมาทางปลายเดือนล่ะนะครับ แต่ว่าต้นมันที่ขึ้นมากะโอเคอยู่นะครับใส่ได้นะครับสำหรับผมเด้ ผมคิดว่าซ้ำนี่โอเคแหละครับถือว่างามแล้วเพราะเพราะหยังเพราะว่า อายุมันแค่ยี่สิบมื้อเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่า มันเร็วเนาะมันมันเร็วเร็วกว่าไอ้ หน้าแล้งหน้าแล้งยี่สิบมื้อบ่ได้ซ้ำนี้เด้ครับเป็นเดือนนะครับจังจังสีเป็นภูมิซ้ำนี้นะครับ แต่ตัวนี้ประมาณยี่ยี่สิบมื้อนะครับ ประมาณยี่สิบมื้อแต่ว่าเป็นภูมิแล้วเพราะว่ามื้อนี้วันที่เท่าใดวันที่สิบบ่ วันที่สิบปลูกวันที่ยี่สิบมันก็ เดือนนี้เดือนกรกฎาเนาะนะครับก็ ก็แสดงว่า ยี่สิบมื้อนะครับตีไปเลยนะครับเลขกลมๆยี่สิบมื้อนะครับ อ่านี่ครับมันก็ถือว่างามอยู่เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง อ่านี่ครับมันก็เป็นภูมิ นี่ครับ เป็นภูมิดีอยู่ เป็นภูมิงาม ก็ แตกยอดสองสามสองสามยอดนะครับแต่ว่าผมสิแต่งแต่งออกให้เหลือแค่ สองสองยอดเนาะมันสิใหญ่เร็วนะครับถ้าถ้าสองยอดนะครับ อ่านี่ครับต้นมันที่เอามาปลูกหน้าฝนบ่ เอาเดี๋ยวผมจะเฮ็ดเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะแต่คลิปนี้ผมพามาเบิ่งว่ามันปลูกช่วง ถามว่าปลูกช่วงเดือนใดเหมาะที่สุดนะครับสำหรับผม ผมสิว่าไอ้ปลูกช่วง เมษา นะครับมีนาเมษาพฤษภา นะครับสามเดือนนี้นะครับก็สีดีเลยนะครับ ช่วงเดือนใดก็ได้นะครับเอาเป็นว่าฝนตกฝนตกมาใส่จักเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็ว่ารถไถไถได้นะครับแล้วก็เสียบมันคิดว่ามันบ่ตายนะ นะครับคือเขาปลูกเลยนะครับ อ่าแล้วช่วงนั้นมันสิดีไปอย่างนะครับ สาเหตุที่ผมมักปลูกช่วงนั้นเนาะผมเคยปลูกปีหนึ่งครับทันช่วงเมษาเนาะ ปรากฏว่ามันน่ะ ฮอดเดือนนี้นะครับเดือนกรกฎานี่ มันเสมอเสมอหัวเลยนะครับความสูงของมันน่ะโอ้ยอย่าว่าแต่เสมอหัวเลยเลยเลยครับย่างเข้าไปเสียเลยคน อายุแค่ประมาณสามเดือนนะครับ แต่คนย่างเข้าไปนี่เสียเลยนะครับ ถ้าเฮาปลูกทันเนาะแต่ว่าตัวนี้ในกรณีปลูกช้านี่ก็กลางเดือนมิถุนายนนี่ยังยังปลูกได้นะครับเพราะยัง เพราะยังผมว่ายังปลูกได้ก็นี่ครับผมปลูกให้เบิ่งเลย ตัวนี้คือกลางเดือนมิถุนายนเนาะ บ่แม่นกลางเดือนโดยซ้ำวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับแต่ว่ามันยัง แตกยอดงามคือเก่านะครับ อ่านี่ครับแตกยอดงาม นี่ยอดสมบูรณ์ดีนะครับ ยอดสมบูรณ์ดี นี่ครับ อ่ะครับผู้ใดที่จะปลูกมันช่วงเดือนมิไอ้มิถุนากะลองเบิ่งเด้อ ผมยืนยันว่าปลูกได้สำหรับพื้นที่ผมเนาะแต่ว่าบางหม่อง ถ้าฝนมันตกซุ่มแห้งๆนี่ ผมสังเกตเบิ่งถ้าเกิดฝนฝนมันตกน้ำแห้งๆเนี่ยรู้สึกว่ามันบ่ค่อยแตกยอดเนาะบ่ค่อยแตกยอดแล้วคราวนี้ก้านงอกก็บ่ค่อยดีนะครับบ่บ่คือแบบว่าแห้งๆเนาะแห้งๆแบบว่าเราปลูกไว้นี่ สมมุติว่าดินซุ่มแล้วเรามาเสียบมันไว้นี่ครับ แล้วฝนบ่ตกใส่เลยนี่ดีแห้งนะครับ จนกว่ามันสิออกไปจังซี่แล้วเนาะจะค่อยมาตกใส่นี่มันสิงามแห้งครับมัน อ่านี่เท่าที่ผมสังเกตเบิ่งเนาะอ่าครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งนะครับก็มีคอมเมนต์ถามมาหลายอยู่ว่าไอเดือนมิถุนากรกฎานี่ปลูกมันได้บ่ผมยืนยันว่าปลูกได้นะครับ ยืนยันว่าปลูกได้แต่ว่าผมไอ้สำหรับพื้นที่ทางผมเด้แต่ว่าทางอื่นผมบ่ฮู้เนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าฟ้าฝนแต่ละทางมันบ่คือกันนะครับฟ้าฝนแต่ละหม่องมันมันต่างกันนะครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบคลิปกับผู้ใดที่เข้ามาติดตามก็ขอให้ร่ำขอให้รวยทุกคนนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ